ปีมจ้าไอตีมไอปีมจ้าแม่หนูอยากกินไอติมไม่ได้น้องตู่เป็นหวัดปีนแค่ยังมีหายเลยยังกินไม่ได้สูกน้่หน้าแม่ <c oughs> I หนูอยากกินไอตีมอ่ะโอเคป้าป้อมค่ะเอาไอตีมให้อีนาหนึ่งอันค่ะ <c oughs> จ้าลูกเดี๋ยวป้าเอาให้นอ <c oughs> ้องค่ะป้าป้อมรอแป๊บนึง <c oughs> นี่จ้า <c oughs> ขอบคุณค่ะไอตีม นาไม่ได้เป็นหวัดเป็นไข้เหมือนน้องตู่ไงไโอ้ยไอ้หนูอยากกินไอติมนะก็บอกว่าน้องตู่ยังกินไม่ได้รอให้หายก่อนหนูอยากกินตูนอยากยากินตูอยากกินโอ้ <c oughs> ป้าป้อมค่ะเอาให้มันหนึ่งอันค่ะจ้าจ้าลูกนี่จ้านี่จ้าไอติมแบบ เป็นเท่าไหรคะป้าป้อมไอติม2อันเป็น50รวงทั้งหมดเป็น100บาทจ้าค่ะป้านี่ค่ะตังสิบบาทไม่ต้องทอนค่ะจ้าลูกขอบคุณนะดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะค่ปะป้าป้อมจ้าป้าไปแล้วนะคือนี้อย่ามาบอกว่าเป็นหวัดเป็นไข้นะน้องตู่นะ <c oughs>